แต่ข้อมูล
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับผม วันนี้มีอีกเคสหนึ่งนะครับ เป็นตัว Surface Pro สี่นะครับ
ยังไม่ต้องเปิด
มาในอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผม
ก็เดี๋ยวเราต้องเอาเข้ามาเช็คก่อนนะครับว่า
ตอนที่เครื่องติดเนี่ยมันจะมีพัดลมนะครับ หมุน
ในโฟลเดอร์อะไรครับ
นะครับ หมุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ เครื่องร้อนนะครับ
ได้หรอครับ
ไฟคีย์บอร์ดติดมีเสียงเปิดเครื่องนะครับแต่ว่า
iPad เจ็ดประการใช้งานแค่สักหนึ่งสักประมาณสัก
หน้าจอเนี่ยไม่แสดงผลอะไรเลยนะครับ ลองเช็คกระแสแล้วก็ได้ประมาณ
สักแป๊บเดียวคือ
ศูนย์จุดสี่นะครับ
เราสามารถสำรองข้อมูลได้ไหมพี่หรือว่าเราซ่อมแล้ว
ประมาณศูนย์จุดสี่ แต่ถ้าขึ้นภาพมันจะได้ประมาณ
ข้อมูล
ศูนย์จุด ห้า ศูนย์จุดหก
ได้ครับ
นะครับ
ได้ไม่อยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเอามาเช็คดูก่อนก็ได้ครับแต่ถ้าแบบมาถึงจุดที่ต้องต้องจำเป็นเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าครับ
คีย์บอร์ด trackpad ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ วิธีการแก้ไขนะครับที่ผมแก้ไขก็จะแก้ไขในส่วนตัวเมนบอร์ดนะครับ
ได้ ได้
ตัวหน้าจอเนี่ยยังไม่เสียนะครับ ลองเปลี่ยนจอ test แล้วก็ยังเป็นอาการเดิมนะครับ ทีนี้
แต่ถ้า
ผมก็เลยมาไล่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ว่ามีอะไรช็อตมีอะไรเสียอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไปเจอในส่วนของตัว มันจะมี R อยู่ตัวหนึ่งนะครับ R ตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงใต้ ซี พี ยู นะครับ จะเป็นตัวไฟที่จะไปเลี้ยง MOSFET ในส่วนของตัวชุดการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะอยู่ รวมๆกับตัว ซี พี ยู เลยนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ จะมีเลขศูนย์อยู่ตรงนี้ อ่า R ตรงนี้เนี่ยครับ มันยืดนะครับ มันยืดค่าทำให้ ระบบไฟที่จะไปเลี้ยงการ์ดจอเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ พอไฟเลี้ยงไม่พอนะครับ ระบบชุดการแสดงผลของตัวหน้าจอนะครับ ก็ แสดงผลให้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีความผิดพลาดอยู่นะครับ ทีนี้มันก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวชิป ตัวชิปตัว R ตรงตรงทางด้านนี้นะครับ วิธีการวัดค่านะครับ เราต้องใช้มิเตอร์ในการวัด ผมจะเปิดมิเตอร์ นะครับ นี่
แล้วเก้านี่บินอยู่ไหนอ่ะ
ตั้งตั้งให้ดูนะ
อันนี้ไอตัวที่ลูกค้า
อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับ
แต่ไม่รู้กันเหรอ ใช่
ประมาณนี้นะครับ ผมตั้งเป็นโหมดโอห์ม
อ๋ออันนี้ของไฟแนนซ์ของ
แล้วก็เดี๋ยวลองวัดกัน
ต้องส่งกลับแบบนี้
ดูคร่าวๆนะครับ
แต่ไฟแนนซ์เครื่อง
เอ่อเดี๋ยวผมจะพันโปรเจกต์
อ่าค่าที่จะปกตินะครับ มันจะต้องได้ศูนย์โอห์มแบบนี้นะครับ นี่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับ ก็ ไม่ไม่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง โอห์มนะครับ ตัวค่านี้เหมือนกันนะครับ ค่าจะต้องนิ่งนิดนึงนะครับ นี่ศูนย์โอห์มนะครับ แต่ถ้า ถ้าวัดแล้วได้เป็นแบบ K โอห์ม M โอห์มแสดงว่าตัว R ตรงนั้นมีอาการ ยืดค่าอยู่นะครับ อพอยืดค่าแล้วไฟเนี่ยมันก็ไม่มีการไหลผ่านนะครับ ตัว MOSFET ก็จะทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ระบบชุดไฟการ์ดจอก็จะทำงานไม่ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการซ่อมนะครับของตัวรุ่น Surface Pro สี่ รุ่นนี้นะครับ ในอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมร้านก็จะมีสาขาต่างๆมากมายนะครับตามห้างแล้วก็มีออฟฟิศสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ตรงประเวศนะครับผม ก็สามารถทักมาขอ location ของหน้าร้านได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ